สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะเพื่อนๆและเลขมงคลของคุณในเดือนกันยายน พศ 2565 นะคะ พลังงานนี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 นะคะ พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ส่วนวันที่มินก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ แน่นอนละค่ะ พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมที่หมออ่านไพ่โดยกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงใครพิเศษนะคะเพื่อนๆ ก็คือดูเป็นแนวทางมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีทิ้งไป ถ้าเป็นความรักไพ่อ่านสลับกันด้วยมาฟังกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยค่ะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานของกรรมจักรเป็นพลังงานของดาวพฤหัส นะคะไพ่ตัวนี้หรือพลังงานของโชคชะตา แน่นอนละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่ะเพื่อนๆ บางคนเจอกันเพราะวาสนา บางคนก็จากกันเพราะว่ามันเป็นโชคชะตาที่ทำให้ต้องจากกัน เพราะว่ามันไม่ใช่นั่นเอง นะคะไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ตนุเป็นไพ่ตัวเราก็คือ อะไรก็ตามที่มันแย่มา มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปโดยเฉพาะเพื่อนๆมีอ่านก่อนนะมันขึ้นมาเด่น เรื่องเงินนะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำมานะเพื่อนๆนะ8เหรียญการเงินการทองคุณมั่นคงมาก บางคนสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องทองเพราะตกตำแหน่งใบอนาคตคือเงินทองที่มั่นคงขึ้นนะคะโยกกับควีนเหรียญเนาะ มันหมายถึงตัวตนของเรา ตอนนี้เรารักตัวเองนิ่งๆเงียบๆในความสัมพันธ์ ใส่ใจและสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ มากกว่าที่จะไปวิ่งตามใครแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาหมอเห็นไพ่คุณจบอะไรบางอย่างมาพิจิกขา The Death นะคะ คุณจบอะไรจากอะไรมาที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะคุณอาจจะไปเจอใครหรือเพิ่งไปรับรู้นะคะ10เหรียญเนี่ยเป็นสถานะหมายถึงเกี่ยวกับครอบครัวเขาอาจจะเนาะหมออ่านโยกกันเป็นคนที่เขาอาจจะมีพันธนาการอยู่แล้ว หรือ เขาอาจจะยังไม่จบกับใครดีพอนั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆว่าคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ก็ นะคะ ตรงนี้ คุณตัดสินใจจบปัญหาเพื่อนๆนะคะไพ่ตรงนี้ตรงมากคือความรักไม่สมหวังคือมันจบ Free yourself นะคะคือปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะเพื่อนๆนะบางคนยังนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆหรือเรายังดิ่ง เรายังดาวกับเรื่องเดิมๆนะคะ เปิดใจเพราะว่าเปิดใจหมายถึงว่า มองถ้วยที่มันยังตั้งอยู่หมอว่ามีคนมาชอบคุณนะ แต่คุณอาจจะเปิดเปิดปิดปิดบ้างยังไม่ได้เต็มที่แน่นอนละค่ะเราเคยเจ็บ เราเคยมีแผล ตรงนี้ท่านบอกวนเวียนก็คือออกมาจากตรงนี้นะคะ พลังงานจิตของเราอาจจะยังเจ็บยังเสียใจยังนึกถึงแต่เรื่องเดิมๆหรือเรายังดาวกับบางสิ่งบางอย่างอ่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ ดวงชะตามันได้เปลี่ยนแล้วมินว่าหนึ่งนะคะ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนเพื่อนๆเห็นไหม True Love เนี่ยนะคะใบที่มินเปิดได้นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่มันต้องจบเพื่อนๆบางคน มีคนอายุน้อยนะคะเข้ามาด้วยคุณจะเจอใครสักคนที่เขามีความรักแบบผู้ใหญ่กับคุณนะคะคุณอาจจะเจอในหน้าที่การงานหรือที่เรียนหรือไม่ก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันนะคะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคุยกันแล้วถูกชะตาคนคนนี้ก็มีความมั่นคงมีไลฟ์สไตล์มีความคิดบางอย่างคล้ายกับคุณ นะแต่ว่าบางท่านนะอาจจะมีอีโก้หันหลังให้กันเธอไม่คุยฉันก็ไม่คุยอ่ะมีทิฐิเห็นไหมคะหันหลังให้กันทั้งที่เราก็ยังนึกถึงกันอยู่นะคะตรงนี้ โสดแน่นอนละค่ะคุณหมอว่าคุณจะเจอใครสักคนเป็นสองถ้วยที่รู้สึกดีต่อกันไพ่คู่คุณก็ออกมาแล้วคนคนนี้นะคะบางคนอาจจะแตกต่างกับคุณทางด้านอายุ หน้าตาทางสังคมเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมด้วยแต่ความรักมันพยายามนิดนึงนะคะหรือบางท่านก็ไปไปกลับกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะหรือบางคนความรักอยู่ไกลก็ได้ ถ้าอยู่ใกล้ก็หมายถึงว่ายังช่วงนี้มันเบาบางนะคะเพื่อนๆตรงนี้แต่ว่า ตัวเราไม่ได้มีมุ่งเน้นหรอกค่ะเรื่องความรักคุณมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงานแต่ถ้าความรักแปลว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เอาใจใส่กันนะคะแบบทำทุกวันค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าแต่ถ้าคนไหนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของมินว่าคุณจะตัดจบไปนะ The Death มันจบอะค่ะจบปัญหาหรือบางท่าน คุณนี่แหละค่ะเป็นคนที่มาก่อนเป็นคนที่ เป็นสถานะแฟนปัญหานะคะจบไปนะคะเพื่อนๆ The Death ตกตำแหน่งปัญหาจบไปแต่ว่าความเชื่อใจความไว้ใจมันไม่ได้เหมือนเดิมบางคนมีโอกาสได้กลับมาคืนดีแต่ความสัมพันธ์มันต้องจูนกันใหม่แต่ถ้าโสดมีโอกาสได้เจอคน ที่เข้ามาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าเห็นไหมคะคุณจะเจอ True Love ของคุณ นะส่วนการเงินคุณดีมากๆนะเพื่อนๆแต่มินอ่านความรักพอดีมันเด่น บางคนกำลังคิดจะทำธุรกิจอะไรบางคนได้โยกย้ายบางคนได้ต่อเติมบ้านบางคนอาจจะได้เปลี่ยนแปลงในองค์กรของคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ คุณตั้งใจเก็บเงินเก็บทองที่จริงดวงคุณดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรัก ถ้าอะไรมันไม่ใช่มันต้องจบเพื่อนๆเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่แต่สิ่งหนึ่งที่มินอยากบอกคือ นะคะ การเนี่ยแหละคุณรักตัวเองแล้วคุณกลับมาเริ่มต้นกับตัวเองนะคะแต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าเรามองสิ่งที่มันยังตั้งอยู่นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะสองถ้วยเนี่ยแหละค่ะมีคนมารู้สึกดีกับเรานะคะตรงนี้แต่ถ้าแน่นอนละสองถ้วยคือการมอบความรู้สึกดีๆให้กันเป็นข้อโชคชะตานำพาแต่ถ้าตรงนี้แปลว่าเรานะคะเราไม่อยากคบเราก็ไม่สนใจแปลว่าโชคชะตาคือมันผ่านเข้ามาในชีวิตเราแต่เราไม่รับคือมันก็ต้องออกไปถูกไหมคะเพื่อนๆแต่มินว่าคุณจะรู้สึกดีแหละ นะคะใครสักคนที่เข้ามานะคะคนคนนี้นะคะมีอะไรคล้ายกับเราค่ะมุ่งมั่นในเรื่องหน้าที่การเงินการงานความรักจะเป็นแบบผู้ใหญ่ค่อยๆปรึกษาหารือกันบางคนมีความรักที่อายุต่างกัน มาดูกันที่ผ่านมาพิจิกเป็นยังไงบ้างนะคะหนึ่งดาบนะเพื่อนๆ คุณเห็นไหมคะหนึ่งดาบคุณอยากมีการตัดสินใจบางคนแน่วแน่และที่จะตัดจบบางสิ่งบางที่มันเป็นปัญหา คุณจะปล่อยวางคุณจะนิ่งมากขึ้นนะคะเห็นไหมนะคะตรงหนึ่งดาบตัวนี้คือมีการนั่งสมาธิคือคุณอาจจะนิ่งมากขึ้นใจสงบมากขึ้นอะไรก็ตามคุณพยายามใจแข็งที่จะตัดจบเพื่อมันจบปัญหาน่ะนะคะ บางคนคุยกับธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะไพ่คุณขึ้นมาด้วยแล้วก็ธาตุดินกันพฤษภมังกรธนูลัคนาธนูนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หนึ่งไม้เท้า ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างความรักของคุณขออ่านไพ่รวดเดียวนะคะ5เหรียญ4ถ้วยค่ะเพื่อนๆ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน6ดาบ นะคะ2ดาบนะ ไพ่ The Hangman ความรักทำให้เราทุกข์ระทมขมขื่นมันติดแงกมันมีปัญหานะคะเพื่อนๆตรงนี้2ดาบเป็นสภาวะที่นะคะบางคนมีทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันหรือ ความคิดเห็นขัดแย้งนะคะไม่ค่อยมีเวลาไม่ใส่ใจกันคุณรู้สึกเหงานะคะเพื่อนๆเนี่ยเหงารู้สึกมีปัญหารู้สึกโดดเดี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือเขาไม่ค่อยสนใจเรานะคะตรงนี้หรือบางคนนะคะเป็นความรักที่มีทางเลือกนะคะ คุณอาจจะไปเจอใครที่เขามีคนของเขาหรือเอาง่ายๆถ้านะคะตรงนี้คือเขาเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้เป็นความรักที่มันมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะคุณอยากได้ความชัดเจนเนาะคุณดูแลเอาใจใส่เขาดีแค่ไหนความรักมันก็ไม่ชัดเจนเพราะเขาคือสี่ถ้วยคือความรักที่ไม่ได้ดั่งใจเรารักเขาทุ่มเทให้เขามากกว่าเขาทุ่มเทให้เราก็คือเขาไม่ได้พอใจในสิ่งที่เราเป็นเพื่อนๆก็คือเรานั่นแหละชอบเขา เช่นเราชอบเขามากเลยนะคะเต็ม10เนี่ยเราให้8ให้9แต่เขารักเราแค่1 2เงี้ยนะคะเอาไปอย่างนี้เลยเลเวล คุณก็อยากได้ความชัดเจนนะมันติดแงกอะไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงนะคะเพื่อนๆตรงนี้คุณก็รู้สึกดีนะแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาเรื้อรัง มินว่าคุณ move on ออกมาจากปัญหาบางอย่างหรือบางท่านมีปัญหาที่ไม่ถูกเคลียร์คุณน้อยใจแล้วก็มันมีปัญหาคุณห่างออกมานะคะที่ผ่านมาเนาะนะคะตรงนี้ขึ้นมาอะ มาดูกันเลยว่า พลังงานของตัวตนที่คุณจะคุยคนที่คุณจะคบเขาเป็นยังไงบ้างนะคะราศีพิจิกลัคนาพิจิก หรือแม้แต่คนที่คุณมีประเด็นเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้มาส่องกันดูเนาะ The Devil เพื่อนๆชาวมังกรลัคนามังกรตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคือเขาอาจจะยังมี passion กับคุณอยู่ก็ได้หรือเขาเป็นคนที่ คือ เอาง่ายๆค่ะเขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะ ถ้าคุณไปเจอใครที่โสดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้โสดสนิทนะเขาอาจจะมีคนคบคนคุย มีใครเยอะแยะเข้าหาหรือเขาพันธนาการกับสิ่งอื่นหรือเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะตรงนี้ก็ได้นะ คะ จัติกชาวตุลลัคนาตุล The Sun นะคะเขาอาจจะตอนนี้หน้าที่การงานเติบโตเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะแน่นอนละพลังงานเขาเป็นคนมีชื่อเสียง ชื่อเสียงมากชื่อเสียงน้อยก็คือมีนะคะเพื่อนๆเนาะบางคนเป็นดาวมหาลัยบางคนในที่ทำงานก็เป็นคนที่เติบโตในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานให้เกียรติหมายถึงทำงานนะหมอไม่ได้พูดถึงความรักไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับความรัก นะคะตรงนี้ขึ้นมา The Fool นะคะ เขาเป็นคนรักอิสระนะคะเพื่อนๆ8ไม้เท้า เป็นคนมีพื้นที่เป็นของเรา บางคนถูกบล็อกหรือเปล่าคะ ปิดกั้นมีกำแพงคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเราเขาส่องมองคุณอยู่นะ ยังอยากรู้อยากเห็นมินขอถาม ขอขยายนิดนึง เพราะว่ามีบางคนคอมเมนต์มินตอบได้ค่ะ หมอบอกโดนบล็อกหลายที่หมอดูก็บอกโดนบล็อกแล้วทำไมยังส่องก็คือคุณเข้าใจไหมคะ เราถูกปิดกั้นมีกำแพงคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเรา นะคะเฟซไลน์อะไรก็ตามมาเพื่อนๆทำมาใหม่เพื่อมาส่องได้หมดนะถูกไหมหรือยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเราส่องเจอหรือเปล่าหมอไม่ทราบแต่อยากรู้นะคะ ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรา Hierophant นะคะชาวพฤษภลัคนาพฤษภจติกลัคนาจติกก็คือชาวตุลลัคนาตุล โอเคหมอพูดถึงคนโสดก่อนนะกรณีคนที่คุณจะเจอเขาเป็นคนยังไงหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนโดดเด่นเพื่อนๆพิจิก เขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเช่น ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างที่พูดนะคะเช่นอาจจะเป็นโปรไฟล์ดีเช่นหน้าตาดีนะคะบางท่านอาจจะมีหน้าที่การงานดีนะคะตรงนี้ก็ได้นะหรือเป็นดาวโดดเด่นก็ได้ที่เขาเป็นคนที่สังคมจับจ้องให้การยอมรับอย่างนี้ก็ได้นะคะ Temperance นะคะอาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับเราเช่นหน้าตาทางสังคมอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมได้ด้วย นะคนคนนี้เขาก็เป็นคนเลือกเยอะมาตรฐานสูง เหมือนกับเรานั่นแหละค่ะเพื่อนๆเขาอยากได้ความรักที่เท่าเทียมและชัดเจนเขาเป็นคนที่รักอิสระอยู่นะคะแต่เข้าหาแต่ก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองแต่เป็นคนชอบสร้างบุญชอบสร้างกุศลแหละค่ะเพื่อนๆตรงนี้สำหรับคนที่คุณจะเจอ นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นปัญหาแน่นอนล่ะค่ะจัติกเพื่อนๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคนของเขา นะคะเป็นคนที่วนเวียนกับสิ่งเก่าๆหรือพันธนาการกับสิ่งเดิมๆหรือเขาเป็นคนที่มีเจ้าของนะเพื่อนๆตรงนี้นะ แต่ว่าบางคนอาจจะถูกบล็อกไปปิดกั้นเขาอยากคุยกับคุณนะบางคนใช่คุณหรือเปล่าหมอไปดูนิดนึง คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณมีปัญหานะคะชาวพิจิกลัคนาพิจิกเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Emperor นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนต่างชาติเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศหรือคนที่หน้าที่การงานโตหรือเป็นคนมีอีโก้มีทิฐิก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ขอนิดนึงขอดูอีกนะคะเขาคิดยังไงคุณสองดาบคนคนนี้สับสนลังเลนะคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจที่ผ่านมานะคะตรงนี้เขากำลังคิดว่าจะติดต่อคุณมาดีไหมจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือซับซ้อนกับตัวเองจะเอายังไง นะควีนถือดาบเนาะธาตุลมตุลกุมเมถุนที่จริงหมออ่านธาตุหมดแล้วนะคะ ความรู้สึกนี้บางท่านอาจจะมีอะไรที่กดดันกันที่ผ่านมานะคะคุณตัดเขาไปหรือเปล่าหรือเราเงียบนิ่งใส่กันนะคะตรงนี้มีสภาวะที่กดดันกันเดอะเวอร์เป็นคน อาจจะเป็นคนต่างประเทศหรือคนที่คุณเพิ่งจบไปหรือไม่ก็คือ เขาอาจกำลังคิดอะไรบางอย่างนะเพื่อนๆนะคะ complete อะไรบางอย่างอยู่ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ความรู้สึกนี้เหมือนเขารอคุณไปง้อหรือเขามาง้อคุณหรือเราลดสถานะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะคะ ตรงนี้หรือ คนเราบางทีรู้สึกดีมากกว่าเพื่อนนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์เพราะว่า The Moon ชาวมีนลัคนามีนมันสับสน มันซับซ้อนมันล้นลัน ซับซ้อนมันลังเลนะเพื่อนๆไม่รู้จะเอายังไงที่ผ่านมานะ มีคนรู้สึกว่าไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์สองด้วยเขารู้สึกดีอะคุณนะ เหมือนมีคนบางคนถ้าใครมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจความมึนตึง ความมีอีโก้ต่อกันมันเหมือนเขาอยากง้อคุณนะ หรือรอคุณไปง้อนะเพื่อนๆตรงนี้นะ แต่ก็ไม่รู้จะเอายังไงนะคะ Wheel of Fortune 10 เหรียญ Hierophant พูดถึงกรณีคนโสดก่อนนะคะ คนโสดมีคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมคุณจะได้ ช่วงนี้นะคะเพื่อนคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกดี สองถ้วยไหมคะขึ้นมาสองรอบแล้ว คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มทางด้านทรัพย์สินเงินทองหรือทางความคิดความอ่านเขาบอกเขาอยากคบกับคุณระยะยาว เริ่มจากการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรบางคนอาจจะพบรักกับคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ หรือคนทางไกลหรือต่างประเทศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพานำมาก็ได้นะเพื่อนๆเขาอยากคบกับคุณระยะยาว ตรงนี้นะคะ สองสำหรับคนที่มีประเด็นปัญหาความรักไม่ชัดเจน คนคนนึงนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะเขาชอบคุณนะเขารู้สึกดีกับคุณแต่ความรักมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีคนที่เอาง่ายๆบางคนชอบเราเพราะหัวใจ แต่เขาคบใครบางคนหรืออยู่กับใครมานานเพราะว่ามันก็มีเหตุผลที่เขาสร้างอะไรกันมาเยอะ มันจำเป็นต้องห่างและจบไป แต่เขาก็ยังนึกถึงคุณ แต่มันคงไม่เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเพื่อนๆเพราะว่าความรักมันการเป็นผิดศีลธรรมนะคะไพ่พระขึ้นมาเนาะมันกลายเป็นว่าผิดศีลธรรม คุณไม่เอาแล้วเพราะว่า ใครที่มีคนของเขาแล้วคุณก็ไม่เอาเนาะมันผิดนะคะ แต่ทีนี้ไปดูประเด็นคนที่มีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจทัศนคติอะไรบางอย่างไม่ตรงกัน มีคนที่อยากหวน กลับมาเพื่อเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคุณนะ มีคนอยากมาง้อมาขอโอกาสจากคุณ เป็นคนต่างชาติเป็นคนไกลหรือทำงานในองค์กรต่างประเทศนะคะ หรือคนที่ผูกพันกันมาก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะนะคะ โสดจะพบใครสักคนที่เข้ามาเพื่อเติมเต็มบางอย่างให้กับคุณ แต่ความรักเป็นแบบผู้ใหญ่นะ เขาอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจความรักเลย ค่อยๆก้าวไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครมีปัญหาก็อาจจะอยากหวนกลับมาเพื่อนคืนดี แต่ใครที่มีความรักที่เป็นความรักที่ไม่ชัดเจน คุณจะตัดจบไป เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ บางคนอาจจะมีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วหรือคุณมีก็ได้นะคะ มันเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆ ใจเราชอบกัน แต่มันมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่ไม่สามารถไปต่อได้ทั้งเรื่องศีลธรรมนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ มาดูกัน นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกกันบ้างนะคะจะเป็นยังไง1ถ้วยค่ะเพื่อนๆ1ถ้วยคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะกับความรักความรู้สึกดีๆนะคะ The Magician นะคะคุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเนาะคุณเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบนะชาวราศีพิจิกเป็นคนลึกลับเป็นคนซับซ้อนนะคะเป็นคนที่เดาใจลำบาก คิงถือถ้วยนะคะเพื่อนๆ เด็กถือไม้เท้าจะมีคนอายุน้อยเข้ามา ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณจะได้พบรักกับความรักที่เกื้อกูลให้และได้รับพอๆกันนะคะมีบางคนจะหวนคืนมาคนที่ไม่เข้าใจคนที่มีปัญหานะคะคิงถือไม้เท้า8ไม้เท้าเขาจะติดต่อและทักมานะคะมีโอกาสนะเพื่อนๆตรงนี้นะคนที่เคยน้อยใจกันไปนะคะ9เหรียญนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้รีบนะคะ สำหรับบางคนนะคะในอนาคตอันใกล้ๆคุณจะเจอใครสักคนที่เป็นเหมือน one night stand นะคะหมอบอกก่อนนะว่าคืออะไร ไม่ได้มีใครหลอกใครหรอกค่ะเพียงแต่ว่าคุณเคยเจอไหมคะที่เป็นเห็นไหมไพ่นะคะคือแรงดึงดูดเข้าหากันสูงมากคุณจะเจอใครสักคนที่ คุยกันได้ทุกวี่ทุกวันหรือตลอดนะคะคบกันแป๊บเดียวมันอาจจะได้มีอะไรกันไว้แต่ว่าไม่ได้แปลว่า จะเสียอะไรหรอกค่ะแต่คือ มินแค่อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอาจจะหมด passion ไวนะคะเหมือนไฟไหม้ฟางถูกไหมคะราดด้วยน้ำมันอย่างเงี้ยมันอาจจะหมด passion ไวงั้นความสัมพันธ์ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้นะจะมีคนเข้าหาไวมาก ส่วนท่านนะคะบางคนนะคุณจะได้เจอใครที่นั่นแหละค่ะมีอะไรที่เหมือนกับคุณนะคะเพราะว่าไพ่คู่ออกมาตั้ง2คู่เนี่ยนะคิงกับควีนถือไม้เท้าคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มทางด้านทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเป็นผู้เกื้อกูลคุณนะอุปถัมภ์ค้ำจุนและช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันแต่คุณไม่รีบนะคะ9เหรียญเนี่ยคุณเหมือนคนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีพื้นที่เป็นของกันและกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรู้สึกนะคะไม่ต้องรีบนะคะเพื่อนๆตรงนี้ค่อยๆไป แต่บางคนนะคะอาจจะยังหวนนึกถึงเก่าๆสิ่งวนเก่าๆหรือบางคนมีคนที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ จะวนเข้ามาในความสัมพันธ์คุณนะคะไม่ว่าคนโสดนะคะหรือคนที่มีใครวนกลับมาคุณไม่รีบนะเพื่อนๆ9เหรียญคือเนี่ย ไพ่ตกอนาคตไพ่ก็คือ8เหรียญคือคุณสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงานใครเข้ามาคุณก็ไม่รีบร้อนเพราะคุณมีประสบการณ์แล้วแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ในอ่างนะคะเป็นม้ายูนิคอร์นที่อยู่ในตรงนี้หมายถึงว่าเราไม่เปิดใจเลยนะคะเราไม่ได้ออกมาเลยก็คือการออกมาแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเปิดใจค่อยๆคุยกับใครบางคนนะคะที่จะเข้ามาไพ่ตรงนี้เขาบอกแบบนั้น คนโสดจะเจอความรักที่โชคชะตานำพาช่วงนี้นะคะคุณไหว้พระสวดมนต์ขอพรคุณจะเจอ True Love แต่ค่อยๆเป็นนะคะเพื่อนๆหรือบางท่านนะคะคนเดิมๆจะวนกลับมาอย่ามีทิฐิอย่ามีอีโก้นะคะเพื่อนๆปรับตัวเข้าหากันคุณจะได้คืนดีกันอยู่แต่คนที่มีประเด็นปัญหาเรื่องคนที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์นี้มันจะต้องจบไปนะเพราะว่าเขาอาจจะมีคนของเขาหรือคุณมีก็ได้เพื่อนๆมันไม่อาจเป็นอย่างที่เราหวังได้อะมันผิดศีลธรรมด้วยอะ มาดูเลขเด่นเลขมงคลของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบ้างนะคะ หมอแค่เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆนะนะคะ The Sun นะคะตรงนี้นะ ทะเบียนรถคันใหม่ๆของคุณเลข3นะคะ ควีนถือไม้เท้า The World นะคะ นะคะ โอเคนะคะไพ่ตัวนี้ขึ้นมา หนึ่งนะคะมินอยากบอกนะโชคลาภอะไรก็ตามเนี่ยนะคะมินอยากบอกให้คุณไปฟิกที่เงินที่งานเกี่ยวกับงานทำงานเห็นไหมคะการทำงานคุณโดดเด่นช่วงนี้เงินเก็บเยอะมากมีเงินสะพัดหลายทางเกี่ยวกับงานที่เราทำมากกว่านะคะแต่นี้มันเป็นโชคลาภสำหรับบางท่านนะคะมินไม่ได้ไปฟิกดูดวงให้ใครนะเพื่อนๆนะ มี6มี3นะคะมี7แล้วก็ทะเบียนรถใหม่ๆคุณให้พยายามสร้างบุญสร้างกุศลบ่อยๆนะคะเพื่อนๆปล่อยปลานะคะปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะตรงนี้นะคิดดีๆนะคะตรงนี้ นะคะมี9มี6มี3นะคะหรือมี3มี6มี7นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ขอไพ่แนะนำชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้างนะคะ The Sun นะคะเพื่อนๆคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะความมีเสน่ห์ความมีออร่าของคุณมีคนเข้าหาเยอะแหละนะคะ ไพ่ตรงนี้มีคนเข้าหานะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของความสุขสมหวังนะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาเลย นะคะ The Strength นะคะ Knight ถือเหรียญ Emperor นะคะเพื่อนๆหนึ่งไม้เท้ามีใครสักคนที่จะอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหนึ่งนะคะคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่นะเพื่อนๆนะที่สดใสนะคะคนคนนี้เข้ามาเพื่อให้เรารู้สึกว่าเรา14อีกครั้งมีความสุขมีความสดใสมีความเบิกบานใจเข้ามาเติมเต็มทางด้านทรัพย์สินเงินทองหรือหัวใจนะคะถ้าใครมีปัญหาช่วงนี้ได้คืนดีนะคะแต่ถ้าใครหมายถึงว่าคนที่ใช่นะคะคนที่โสดไม่มีพันธนาการนะแต่บางคนจะจบไปนะคะตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้ได้เราได้เริ่มต้นใหม่กับความรักคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วล่ะค่ะมีคนเข้าหาเยอะเพียงเปิดใจนิดนึงนะคะ โอเคขอบคุณมากมายค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ